ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับวันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบ PAT 3นะครับธันวาคม654นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับข้อ 2เขาบอกนะครับว่าถ้าให้ระยะทางเนี่ยคือตัวแปร s นะครับเป็นดังสมการนะครับ s เท่ากับ1ส่วน2 at ยกกำลัง2นะครับเมื่อกำหนดให้ a คืออัตราเร่งนะครับและ t คือ เวลานะครับข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับก็สังเกตเห็นง่ายๆนะครับเนี่ยก็ชิลไว้ข้อนี้ เรามาดู choice ก่อนสมการนี้สอดคล้องกับการตรงอิสระแบบอิสระนะครับ อัตราเร่งเนี่ยในสถานการณ์นี้มีค่าคงที่นะครับก็ใช่ครับสมการอย่างเงี้ยอัตราเร่งมีค่าคงที่นะครับ อัตราเร็วมีขนาดคงที่ถ้าอัตราเร็วมีขนาดคงที่มันจะมีความเร่งไหมครับก็เนี่ยเราทราบนะครับว่าความเร่งเนี่ยเกิดจาก v ลบ u ส่วน t นะครับมันมีความเร่งนะครับเนี่ยมีความเร่ง a นะครับก็คือ v ลบ u เนี่ยต้องไม่เท่ากับ0นะครับ เพราะว่าถ้า v ลบ u เท่ากับ0เนี่ยความเร่งก็ไม่มีนะครับก็แสดงว่าสมการนี้นะครับก็ ตอบข้อที่3นะครับข้อที่ไม่ถูกต้องนะครับก็จบนะครับข้อนี้ก็เฉลยข้อที่3นะครับผมก็ถ้าใครมีข้อสงสัยนะก็ติดต่อผมช่องทาง IG นะครับแอดนะครับแบงค์นะครับจริงไม่มีแอดนะครับแต่ว่าใส่ไว้งั้นครับ THAR นะครับ NUT ครับผม ยินดีตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ